สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในช่องพลังรักพลังเงียบนะครับต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาบอกถึงในเรื่องของ ลูกสาวครับลูกสาวเฮ็ดอีหยังอีกแล้วนะครับ ลูกสาว เอาโชคเอาลาภมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อีกแล้วพี่น้องครับ นะมื้อนี้ครับมื้อนี้ผู้ใดมีโชคมีลาภจากลูกสาวนะครับ อ่าโชคลาภจากอีหยังวะติโชคลาภจากการเดินทางของลูกสาวในครั้งนี้นะครับลูกสาวไม่ได้ บอกอีหยังเฮาดอกครับเพียงแต่ว่า นะครับ อ่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วครับลูกสาวขยับไปไหนหรือเดินทางอะไรยังไงเนี่ยอีหยังที่เกี่ยวกับลูกสาวเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นจับจ้องไว้แล้วโดยเฉพาะเรื่องตัวเลขนะครับ อ่า เอฟ ซี ไม่พลาดครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่พลาดอยู่แล้วในเรื่องของตัวเลข ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไปจับไปหยิบ หรือว่าไปอยู่ใกล้สิ่งไหนที่มันเป็นตัวเลข หรือแม้กระทั่ง เลขบัตรเลข ตั๋วเลขห้องพักเลขรถ ก็ว่ากันไปนะพี่น้องแต่วันนี้นะครับ ลูกสาวได้ ทิ้งโชคลาภไว้ให้กับพ่อพ่อแม่แม่ที่ประเทศไทยนั้นก็คือ เลขตั๋วเครื่องบินพี่น้อง นะครับเลขตั๋วเครื่องบินมันจะมีอยู่สามจุดครับอยู่ในตั๋วที่เป็นภาพเผยแพร่ออกมานะครับ นะเป็นภาพเผยแพร่ออกมามีอยู่สามจุดครับเป็นจุดที่เป็น เลขท้ายตั๋วกับตรงที่เป็นเลขที่นั่งแล้วก็เลขสี่ตัวด้านล่างเล็กๆครับ นะในในทาง Facebook ของผมนะครับผมก็ได้เอารูปนั้นนะครับมาลงโดยผมจะทำวงสีแดงไว้สามวง นะครับวงแรกเป็นหกเจ็ดหกนะครับวงที่สองเป็นเลขที่นั่งคือสามแปดวงที่สามด้านล่างผมวงไว้ให้นะครับเนี่ยตามภาพนี้ฮะ ผมโพสต์ไว้ นะครับ ตั้งแต่เช้าๆแต่กลับมาจากไปส่งลูกสาวครับเพราะว่าเมื่อนี้ผมก็ไปส่งลูกสาวคือกันนะครับถ้าหลายๆคนได้ติดตามผมนะครับจะเห็นผมไปส่งลูกสาวอยู่นะครับทั้งรูปทั้งคลิปผมก็ลงให้เบิ่งอยู่นะครับ อ่าใครที่ยังไม่ได้ติดตามชมคลิปที่ผมไปส่งลูกสาวก็ไปดูได้นะครับนะผมลงไว้แล้วตั้งแต่เช้าละสองคลิปนะครับวิวก็ได้อยู่วังพันนี่แหละพี่น้องนะครับก็ฝากไปรับชมเบิงนะครับอ่าเผื่อใครชอบ นะครับกะมื้อนี้นะครับในเลขตั๋วครับมันจะมี หกเจ็ดหกเนาะแล้วก็มีสามแปดแล้วก็มี สี่ตัวเล็กๆด้านล่างที่ผมวงไว้คือกันครับอ่าผมก็บอกไว้ว่าแล้วแต่ดวงเด้อ ไผโฟกัสจุดใดก็แล้วแต่ดวงนะครับผมวงไปสามจุดนะครับก็คือศูนย์ หนึ่ง ห้า เจ็ด บังเอิญว่าวันนี้ครับทางเพื่อนบ้านของเราครับ นะทำให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับ นะได้มีโชคมีลาภตามๆกันไปครับก็คือหนึ่งห้าเจ็ด สามโตตรงพี่น้องเอ้ยนะครับ บางคนก็ถือทั้งสองโตบางคนก็ถือทั้งสามโตตรงๆนะครับ และมีคอมเมนต์หนึ่งครับมีคอมเมนต์หนึ่งครับคอมเมนต์เข้ามาหาผมครับ เพราะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเขาได้เขาได้โชคลาภจากลูกสาวจากโพสต์ของผมครับ อ่า เห็นไหมครับ คือติดตามอุ๋งอิ๋งมันไม่ได้มีแค่ ความบันเทิงจากจากการฟังเพลงที่ลูกสาวร้องให้ฟัง นะครับ มันไม่ได้มีแค่ ชมความน่ารักหลายๆคนก็ติดตามทั้ง ย้อนว่าลูกสาวร้องเพลงม่วนถึงลูกสาวตาฮักถึงชีวิตน่าติดตาม และก็ถึง เขาพึ่งพาอาศัยบารมีลูกสาวในเรื่องของ อ่าโชคลาภครับโชคลาภความสำเร็จครับ นะโชคลาภความสำเร็จ และหลายๆคนก็สมหวังครับสมหวังบ่อยครั้งมากๆครับบ่อยครั้งถึงลูกสาวจะไม่ได้เป็นคนเอ่ยปากบอกเองนะครับแต่ทุกๆคนเวลาติดตามคลิปครับเขามักจะมีโชคลาภจาก ในคลิปหรือจากภาพที่ ที่มีอุ๋งอิ๋งอยู่ในนั้นครับ นะอะไรที่เกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งแล้วเป็นตัวเลขครับพอพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นจับจ้องอยู่แล้ว ไล่มาตั้งแต่ป้ายทะเบียนรถหรือลูกสาวไปนั่งรถคนนั่นขึ้นรถคนนี้ นะครับและนี่นะครับเป็นโชคลาภจากตั๋วเครื่องบินจากการเดินทางของลูกสาวที่จะไปญี่ปุ่นนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ อ่าเนี่ยผมได้โพสต์ไว้นะครับ ผมได้โพสต์ไว้เพิ่นกลับมาตอบคอมเมนต์ผมอยู่นะครับ ว่าผมโพสต์ถามว่ามีผู้ใดหมานนำโพสต์ของผมบอนะครับมันมีคนคนหนึ่งครับหลายคนหลายคนก็ตอบผมนะครับว่า ถูกครับถูกค่ะถูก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 นะครับ แต่ว่ามีคนหนึ่งครับคอมเมนต์มา เหมือนกับว่า โชคลาภครั้งเนี้ยในการลูกสาวเดินทางครั้งเนี้ยเลขตั๋วเครื่องบินกับโพสต์ที่ผมโพสต์ไปเนี่ย มันช่วยชีวิตเขาไว้นะครับนะช่วยชีวิตเขาไว้ช่วยชีวิตจังไหนครับ มันบ่เชิงกับอีหยังขนาดนั้นนะครับพี่น้องมันเป็นเรื่อง ประมาณว่า อ่าเขาอ่ะกำลังต้องการที่จะ ใช้เงิน นะครับเขาต้องการจะใช้เงินนะครับเนี่ยฮะเขาโพสต์ โพสต์ไว้ครับ อ่าเดี๋ยวผม จะเอาขึ้นภาพไปเบิ่งเนี่ยฮะ เขาโพสต์ไว้แบบนี้ครับก็คือเขาโพสต์บอกว่า อ่า ได้อยู่นะครับนะผมโพสต์ถามว่ามีผู้ใดหมานน้ำบอนะครับเพิ่นก็ตอบว่าได้อยู่ อ่าน้องได้มาซอยชีวิตให้รอดตายพอดีโอ้ยบุญหลายคักนะครับผมก็เลย บอกเพิ่นว่านั่นเด้คนหมานนะครับเพิ่นก็เลยบอกผมประมาณว่า อ่า เรื่องราวมันเป็นหยังเพิ่นคือว่าได้ซอยชีวิตขนาดนั้นนะครับเพิ่นก็บอกว่าสามโตครับเพิ่นถือสามโตเลยพี่น้องนะครับเพิ่นถือเลขสามโตสามโตแตกแตกเลยนะครับสามโตจังๆเลยนะครับ เพิ่นบอกว่า เพิ่นได้ โชคจากตรงนี้ครับเพื่อมาเป็นค่าคลอดลูกพอดีพี่น้องครับ นะคนบางคนนะครับเวลาเขาจะคลอดลูกนะบางคนเขาก็บ่มีเงินมีค้ำจังซี่ครับนะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีครับเวลาจะคลอดลูกเนาะมันก็ มันก็ต้องสิ้นเปลืองอยู่พอสมควรครับเพิ่นก็ได้จากโชคลาภจากตรงนี้ครับมาครับเออย้อนว่าเพิ่นติดตามลูกสาวติดตามทาง Facebook ผมนะครับเพราะว่าผมก็ลงเรื่องราวลูกสาวบ่อยๆนะครับเพิ่นก็ติดตามลูกสาวอยู่ตลอดนะครับเพิ่นก็มาเห็นโพสต์ของผมครับ แล้วเพิ่นก็เลยจัดไปครับเพื่อว่าสิมีโชคมีลาภจากลูกสาวแล้วเพิ่นก็สมหวังครับ สมหวังแบบตรงๆเลยครับสามโตตรงๆนะครับเพิ่นบอกว่า ได้ค่าคลอดลูกพอดีเลยนะครับอุ๋งอิ๋งผู้มีบุญหลายคงสิตั้งชื่อลูกสาวให้ชื่อคือ ให้ชื่อคืออุ๋งอิ๋งเลยครับ นะครับ เห็นไหมครับ ติดตามอุ๋งอิ๋งไม่ได้มีแค่ความบันเทิงอย่างเดียวนะครับมันมันอาจจะเฮ็ดให้แบบ คนที่กำลังเบิดหวังเนี่ยกลับมามีหวังได้ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ อ่า มีบุญหลายคงสิได้ตั้งชื่อลูกสาวให้ชื่อคือน้องเพื่อสิริมงคลขอบคุณพลังรักพลังเงียบก็คือขอบคุณผมครับก็คือเพิ่นมาเห็นอ่าโชคลาภจากลูกสาวจากช่องผมจากทาง Facebook ผมผมเป็นคนไปโพสต์แล้วก็วงแดงไว้ให้สามจุดนะครับ หลายๆคนที่เอาไปโพสต์นะครับเขาอาจจะบ่ได้วงไว้ให้แล้วก็มันอาจจะบ่ชัดพร้อมครับเลขที่มันออกมาเนี่ยครับ แต่ของผมมันชัดแล้วผมวงแดงไว้ให้เลยแล้วผมบอกว่าเนี่ยฮะตามโพสต์ของผมเนี่ย ผมบอกไว้เลยว่าให้เลือกเอาแล้วแต่ดวงครับแล้วแต่ดวงผมวงไว้ให้แล้วสามจุด นะครับเพิ่นก็ไปซื้อทั้งหมดเลยทั้งสามจุดเพิ่นก็เลยได้รับโชคลาภในครั้งนี้ แล้วก็ ช่วยให้ได้มีค่าคลอดลูกครับค่าคลอดลูกเนาะขอบคุณพลังรักพลังเงียบที่นำตัวเลขดีมาบอกเด้อค่ะ กราบหลายๆเพิ่นวางสิครับก็ก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้ที่ มีโชคในครั้งนี้นะครับผมก็แค่ ผมเองอะผมบ่ได้ซื้อพี่น้องนะครับผมบ่ได้ซื้อครับผมบ่ได้ซื้อผมแค่ ไปหาลูกสาวคืออย่างที่ผมบอกในคลิปก่อนๆครับก่อน คลิปที่ผมไปหาลูกสาวมือเปิดวงครับมือเปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมได้บอกไว้แล้วครับรอบนึงว่า อ่าเวลาผมไปหาลูกสาวทีไรนะครับ นะไปหาลูกสาวยามใดแล้วกลับมาเนี่ยผมมักสิได้โชคมาจากลูกสาวครับ ได้โชคมาจากลูกสาวถึงผมบ่ได้เองผมก็เอาโชคมาให้คนอื่นครับ นะทุกครั้งนะครับผมต้องเว้าตามตรงเลยคือทุกครั้งที่ผมไปหาลูกสาวนะครับผมจะได้สิ่งดีๆกลับคืนมานะครับผมบ่ได้เองก็ต้องเป็นคนอื่นที่มาได้ต่อจากผมครับอ่ายังยังเมื่อเนี่ยครับผมไปได้มาผมไปได้ตัวเลขมาผมก็เอามาโพสต์บอกคนอื่นส่วนผมมาลืมครับผมบ่ได้ซื้อนะครับผมบ่ได้ซื้อแต่อย่างน้อยอย่างผมก็ทำให้คนอื่นเขามีโชคมีลาภตามไปด้วยนะครับลูกสาวบ่ได้บอกครับลูกสาวบ่ได้บอกแต่แต่เรารู้มาแล้วเราก็เอามาบอกต่อก็แค่นั้นเองนะครับแล้วมันก็ทำให้คนเขามีโชคมีลาภบางคนเขาได้โชคได้ลาภจากโพสต์ของผมเขาก็โอนมาไล่ไปให้ลูกสาวครับเขาไม่ได้โอนมาให้ผมหรอกพี่น้องนะครับเขาก็โอนไปให้ลูกสาวอันนี้ก็ต้องยินดีนะทั้งคนที่โชคมาแล้วก็ยินดีกับลูกสาวที่ให้โชคกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับเนี่ยนะครับเยอะแยะเลยครับนี่มีแต่คนบอกเขามาครับเนี่ยเต็มเต็มเลยนะครับนี่เห็นป่ะนี่บางคนก็เสียดายเนี่ยบางคนก็โชว์โชว์อันนี้ให้ผมเลยครับนี่โชว์ขึ้นมาเลยครับว่าได้เท่าไหร่ครับโอ้สุดยอดครับนี่นะครับนี่เห็นป่ะนี่เท่ากับร้อยนี่เป็นไงครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือเป็นพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามลูกสาวแล้วก็ติดตามทั้งทั้ง Facebook ผมน้ำนะครับเพราะว่าผมลงเรื่องราวลูกสาวบ่อยๆเพิ่นก็มาติดตามผมก็หลายคนครับนะหลายคนก็ต้องยินดีครับทุกๆท่านนะครับผู้ใดที่ติดตามผมใน Facebook แล้วก็มาติดตามผมในทั้งอ่าช่อง YouTube ของผมน้ำก็ขอขอบคุณหลายๆครับผู้ใดถือแน่ลองคอมเมนต์มาบอกผมแน่นะครับได้หลายปันใดครับ <laughs> นะครับหลายๆคนก็บอกว่ากำลังโอนมาลัยให้ลูกสาวนะครับขอบคุณมากๆประมาณนี้ครับมาคอมเมนต์นะครับมาคอมเมนต์บอกผมขอบคุณมากๆกำลังโอนมาลัยให้ลูกสาวเห็นไหมครับนะผลสุดท้ายก็ลูกสาวก็ได้รับน้ำครับลูกสาวก็ได้รับน้ำพ่อพ่อแม่แม่ก็ได้มาพ่อพ่อแม่แม่ก็ส่งต่อลูกสาวบ้างส่วนหนึ่งอย่างประมาณนี้ครับส่วนผมบ่ได้หยังพี่น้อง <laughs> นะครับส่วนผมบ่ได้หยังเลยครับมื้อนี้ได้ความสุขครับเพราะได้ไปหาลูกสาวครับนะได้ไปหาลูกสาวผู้ใดสิเมตตาอีหยังให้ผมก็เข้ามาเบิ่งคลิปผมแล้วกันครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องราวโศกๆมันหมานมามาเว้าให้ฟังนะครับมื้อนี้ผมไปผมก็เกือบบ่ทันลูกสาวคือกันครับพี่น้องนะครับใจแป้วคือกันแต่สุดท้ายก็ได้เจอครับได้ส่งลูกสาวขึ้นเครื่องนะครับในตามภาพนี้เห็นไหมครับนี่นะครับกะได้ส่งลูกสาวขึ้นเครื่องแบบได้โบกมือบ๊ายบายกันอยู่นะครับกะอุ่นใจครับอุ่นใจเห็นเพิ่นเครื่องจอดอยู่ญี่ปุ่นกะโอเคพอพอแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนก็คือสิอุ่นใจแล้วล่ะลูกสาวถึงที่หมายนะครับนะเห็นเพิ่นมีความสุขอยู่ทางญี่ปุ่นนะครับได้เที่ยวได้เล่นนะครับผู้ดูแลก็เป็น อ่าที่อยู่ด้วยกับอุ๋งอิ๋งก็เป็นพี่ออมแอมเนาะนะพี่สาวที่ไปด้วยกันนะครับนางเอกออมแอมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับก็ต้องแสดงความยินดีกับผู้โชคผู้หมานเด้อนะครับนะเอาไว้งวดหน้างวดใหม่พ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ